อ้าวน้องๆในกลุ่มขาเรามากรีดกันก่อนนะมาช่วยกันกรีดแล้วเอาคืนแล้วบอกแล้วว่าเอาคืน3 เท่ากรีด <laughs> เลขวิ่งเนาะ3 ตัวแล้วนะเลขวิ่งเข้านะโอ้โหสุดยอดไหมสุดยอดไหมน้องๆขา นี่เห็นไหมเลขวิ่งป้าวัน มืดหน่อยมองไม่เห็นเลยมืดอ่ะ มองเห็นกันไหมคะมองเห็นเนาะ เนี่ยเห็นไหมน้องๆ ป้าวันคิดแล้วนี่ว่า5เนี่ยมันไม่น่าจะมานะ5นี่น่าจะดับนะป้าวันว่าต้องมา1แล้วพอป้าวันมาทำใช่ไหมมาทำชุดสุดท้ายเขาส่งมาให้เนาะ ของปะที่มาเลอ่ะซองที่2ซองสุดท้ายเนาะเขาส่งมาให้นั้นอยู่ที่5531ใช่ไหม531ซึ่งมันก็มาชนกับสูตรป้าวันเนาะแล้วก็มาชนกับซองที่1นะบนนะ ป้าวันเน้น1วิ่งอยู่แล้วเนาะโอ้โหยิ่งมั่นใจหนักเข้าไปอีกโอ้โหป้าวันวิ่งสลบสไลนี่นะ90เนี่ยป้าวันชอบมากนี่ป้าวันจัดหนักแบบ แล้วมันไปตรงกับเลขหลานป้าวันด้วยนะ เลขหลานป้าวันเหลนเลขเหลนป้าวันเนาะ โอ้สุดยอดเลยป้าวัน1เนี่ยคือพวกซองที่2ส่งมานะป้าวันรู้แล้วว่า1เนี่ยแบบไหนมาบนแน่นอนชัวร์ 1,000,000%ทีนี้ป้าวันนี่หาตัวใส่ไม่เจอหรือไม่รู้จะเอาตัวไหนใส่รู้ไหมโอ้ เหมือน7กับ6ที่ป้าวันบอกให้น้องๆอ่ะติดไว้เนี่ย มันทำไมมันถึงไม่มาน้องๆรู้ไหมดังมาก6กับ7เลขดังแบบสุดๆเลย น้องๆเห็นไหมอาจารย์แต่ละสำนักที่ป้าวันเข้าไปเช็คดูนะคือ ไม่มีเลยแทบไม่มีเลยอ่ะ1อ่ะนะแทบไม่มีเลย แทบไม่มีเลยล่ะแต่ว่า สูตรป้าวันเนี่ยได้1เนี่ย เยอะมากป้าวันต้องมาแน่เลยงวดนี้นะ1นะ2 7 6 6 1 6อะไรพวกนี้ดังมาก6กับ7ดังมันไม่มาเห็นไหมมันหลุดนะ เนี่ยเห็นไหมเราวิ่งเนี่ย90นี่ป้าวันโอ้ยจัดแบบชนิดที่ว่า เฉพาะในบ้านเนี่ย5 หลังนะป้าวันเข้านะและข้างนอกอีกไอ้ที่เข้าออกเข้าออกบ้านป้าวันเข้าออกเข้าออกร้านป้าวันอีกเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นี่ป้าวันซื้อเยอะมากป้าวันวิ่ง สะบักสะบอม9เนี่ยป้าวันรู้แล้วว่ามาล่างแน่นอน เพราะว่าซองเขาส่งมาใช่ไหมมันมาชนเนี่ยมันชนกับป้าวันเนี่ยเห็นไหมป้าวันก็บอกนี่ อะไรอ่ะ ป้าเน้นตัวที่ชนกับสูตรของป้ามากสุดค่ะน้องๆชอบตัวไหนก็จัดไปค่ะเห็นไหม เนี่ยคือมันมาชนกับสูตรประวันน้องๆก็เห็นแล้วเนาะสูตรประวันเนาะมี90 90 90 90แล้วก็1 1 1 1 1 1อ่ะเนาะเยอะนะ เนี่ยเห็นไหม ทักษะใหญ่เราได้ไหมทักษะใหญ่เรางวดนี้ ไม่มัน โอ้นี่ไอ้ที่เหลือนี่เนาะได้นี่เนาะทักษะใหญ่เรา ทักษะใหญ่เรางวดนี้มันไม่ได้สองตัวเนาะ ทักษะเล็กทักษะใหญ่ไม่ได้สองตัวนะ เนาะ ดูด่ะ เนี่ยถ้าประวันใส่4ลงไปอ่ะ นะ น้องๆรู้ไหมงวดนี้นะสงสัยประวันคงจะมีดวงแค่เลขวิ่งเลขตัวเดียวกับเลขสองตัวเนาะ เลขทะเบียนรถ ลูก ทะเบียนรถรถเครื่องอ่ะของลูกอ่ะออกใหม่นั้นนะ4814รู้ไหมประวันทุกครั้งเนี่ยถ้าประวันได้เลขอะไรมาประวันก็จะโพสต์ลงในส่งไปให้น้องๆในกลุ่มนะงวดนี้ประวันว่าจะส่งแล้วไม่รู้ทำไมเหมือนอย่างกับมีอะไรมาดนจิตดนใจเนาะไม่ให้ส่งแล้วประวันก็ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะประวันว่าจะส่งไม่ได้ส่ง แล้ว ตอนแรกประวันว่าจะซื้อไม่ซื้อ ลูกๆถูกกันถูก3ตัวเพราะว่า อะไรอ่ะ4 4 8 4 1เนี่ยเลขทะเบียนรถ โอ้เสียดายมากประวันดวงคือดวงมันมีแค่สองตัวแค่นี้เนาะดวงมีแค่สองตัว นะไม่เป็นไรนะค่อยเอาใหม่นะเนี่ยน้องๆเห็นไหมเวลาน้องๆดูสูตรประวันนะประวันก็จะคัดสูตรบนทั้งนั้นแหละมาตั้งให้น้องๆนะน้องๆดูนี่เนี่ยถ้าประวันมาร์กตรงนี้ไว้ให้เนี่ยคือเลขเนี่ยมาแน่นอนนี่บน นะ เนี่ย นะ ดูเลขติดบนนี่มี8นะ ถ้าเอา1เนี่ยมาจับกับตรงนี้ มันก็ได้บนแล้วเนาะถ้าเอา1มาจับกับตรงนี้เห็นไหม เพราะประวันบนนี่ประวันเน้น1นะน้องๆที่ว่าเข้าใหม่เนาะสามารถเอาเลขเน้นของประวันเนี่ยเหมือนประวันเน้นให้วิ่ง1เนี่ยให้เอา1เนี่ยมาจับกับเลขติดนี่ก็ได้นี่เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นชุดบนหมดเลยนะคะมันก็แค่4ชุดเนาะไปบนอย่างเดียว นะ ดูอ่ะ17 16มี ไม่มี18ดูนะดูนะดู นะ เห็นไหมล่างของเรา โอ้ นี่เห็นไหมล่างของเราเห็นไหม ล่างของเรา90ตรงเป๊ะประวันแหมกรีดแค่สลบไป โอ้โห สุดยอดไหมน้องๆสุดยอดไหมมาตัวตรงเป๊ะเลยเนาะ โอ้ ประวันถูกเยอะประ วันบอกแล้วถ้ากินพวกเราไปงวดหนึ่งเนี่ยเราจะเอาคืนกันให้หมด นะ ออมสินนี่นะป้าวันเข้าไปอ่านไอ้นั่นน่ะเนาะมันหมดงวดรัฐบาลหมดอะไรเขาเรียกหมดอะไรอ่ะหมดฉลากครบ3 ปีใช่ไหมเขางดออกใช่ไหม นอกจากว่ามีฉลากนอกจากว่ามีอะไรเขาเรียกธนบัตรใช่ไหมออกมาใหม่ใช่ไหมออมสินมันถึงจะออกอีกเนาะ ไม่รู้งวดหน้านี่มันมีไหมไม่รู้นะ นี่ถ้ามีออมสินนะ7นี่นะมาแน่นอนนี่เข้าออมสิน เพราะประวันรู้แล้วว่า7เนี่ยแบบไหนต้องมาออมสิน <coughs> วิเคราะห์ นี่โอกาส มันออกอะไรอ่ะ418หรือ814อ่ะมันออกอะไรละเลข ประวันลืมไปแล้วเนาะงวดนี้ประวันนี้ วิเคราะห์ เนี่ย5กับ6โอกาสมาบนสูงมากนะ8กับ9โอกาสมาล่างสูงมากนะมันแยกกันไปเนาะ8ขึ้นบน9ลงล่างเนาะ5กับ8โอกาสมาร้อยสูงมากงวดนี้หลักร้อยไม่เข้าเนาะหลักร้อยไม่มีเนาะมาเข้า ล่างและบนเนาะมาล่างและบนเนาะมาล่างและบน นะ เนี่ยเห็นไหมสูตรประวันเนี่ย <coughs> เนี่ยเหมือนน้องๆที่เข้าใหม่นะดูเนาะดูเนาะดูนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเลขไหนที่มันชนเยอะคือประวันจะตั้งไว้ตรงนี้เห็นไหมล่างก็คือล่างบนก็คือบนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม9 9 9 9 9 9 9เห็นไหมประวันตั้งไว้ให้เลยเนี่ยเพราะว่าประวันจัดเรียงลำดับแล้วไงเนี่ย9 9 9 9 9 9เห็นไหมลงมานี่ก็คือ0 0 0 0 0 0 0 0 0แล้วก็0 9เห็นไหมแล้วมาตรงนี้ก็0 0เห็นไหม บนเนี่ยเห็นไหมน้องๆดูนะเนี่ย1เห็นไหม งวดนี้เราเลขวิ่ง1เข้านะนี่1นะ1เนี่ยเห็นไหมดูประวันจัดให้นี่ประวันคือประวันตั้งเลขไว้แล้วไงเลขตรงนี้คือเลขที่ว่าประวันจับชนกับสูตรหมดทุกสูตรแล้วไงชนกันหมดแล้วนะ1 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 1เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม1หมดเลยเนี่ยเห็นไหม นะ ชุดโบราณของเราเข้าแต่1เนาะ1เข้าบนเนาะ3ตัวมา1ตัวเนี่ย อันนี้นะส่วนมากอ่ะ3ตัวมา1ตัวนี่นะให้น้องๆที่ว่ามาใหม่ยังไม่รู้ส่วนมากนะส่วนมากจะมาบนค่ะส่วนมากนะนานๆเขาถึงจะวิ่งลงล่างสักครั้งเนาะส่วนมากนะเขาจะมาบนบางทีเขาก็มาด้วยกัน2ตัวบางทีเขาก็มา บนตัวล่างตัวบางทีเขาก็มาบนตัวเดียวนะ1ตัวเนี่ย3ตัวมา1ตัวนี่ นะ โอ้เลขลาฮิมเข้าอยู่ที่8เนาะโอ้เนี่ยของป้าวันก็ชนอยู่ที่8นี่วะเนาะ โอ้เนี่ย ป้าวันนั้น เลี้ยงเหลนรู้ไหมถึงป้าวันนั้นไม่ค่อยมีเวลาได้วิเคราะห์จะได้วิเคราะห์ก็แค่ ช่วงประมาณ4วันน่ะป้าวันได้วิเคราะห์เนาะก็แค่นั้นแหละหลังจากนั้นป้าวันก็ไม่ค่อยได้วิเคราะห์แล้วเพราะว่า ต้องเลี้ยงหลานเพราะว่าพ่อกับแม่เขาไปทำงานน่ะเนาะไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลา นะ เนี่ยเห็นไหมทักษะเราก็มาทั้ง8ทั้ง9เนาะหลักร้อยมา นะนี่เลขเดือนเราก็ได้อยู่ที่1881นะ นะ ชุดพระเอกเราหลุดเห็นไหมประวันบอกแล้วว่า267เนี่ยดังมากดังจริงๆงวดนี้ของเราดับร้อยเอาไม่อยู่นะดับร้อยเอาไม่อยู่นะดับร้อย เอาไม่อยู่แต่ถ้าว่ามันมาเนาะ841หรือ148แล้วก็ถูกกันกระจายเนาะบนเนาะเพราะว่าประวันชุดวัดดวงประวันก็ให้14ไปเนาะนะ เนี่ยน้องๆจำไว้นะเนี่ยชุดเด่นป้าวันเนี่ยเด่นป้าวันนี่นะถ้าเลขมันมาเหมือนกันอย่างเงี้ยส่วนมากมันไม่ค่อยมาค่ะนะคะให้น้องๆดูไว้เนาะเนี่ยเด่นป้าวันนี่นะ ส่วนมากนะถ้าว่ามันมาชนกันอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมาค่ะนะคะไม่ค่อยมาค่ะถ้าจะมาก็คือมาตัวเศษนี่ค่ะนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเลขทักษะกับเลขประจำวันเนาะป้าวันจับมาทำอย่างละชุดนั้นนะ นะ อันนี้หลักร้อยเราชนอยู่ที่4นะ3 4 6ได้4เนาะหลักร้อยเข้าที่4เนาะ นะ ชุดสรุป <coughs> ชุดสรุปแล้วนี่ก็ เข้า90เนาะตรงๆชุดสรุปนี่นะ ถ้าน้องๆซื้อนะก็ให้วินตรงๆอย่างนี้เลยนี่ถ้าน้องๆซื้อนะให้วินตรงๆนะส่วนมากนะเขาจะ มาบนส่วนมากนะนานๆเขาถึงจะหลุดลงล่างสักทีเนาะเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม90เนี่ยเลขตัดเด่นแล้วเนี่ย90เห็นไหมนะ เนี่ยนี่ป้าวันก็ทำให้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม8888เนี่ยป้าวันจะตั้งไว้หมดเลยเลขป้าวันตั้งแบบ คือไม่ให้น้องๆแบบไอ้นี่ไง เห็นไหมเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันป้าวันตั้งให้เห็นไหม 4 4 4 4 1 1 1 1อันนี้ก็ตั้งให้6677 6677แต่มันไม่มาเลขมันดังค่ะเลขมันดังเนาะเลขมันดังอันนี้ก็8888เห็นไหมเนี่ยให้น้องๆสังเกตดูตรงนี้เนาะสังเกตเช็คดูเนี่ย อ่ะหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งตัวนี่ส่วนมากมาบนนะคะ มาหนึ่งตัวเนี่ย ให้น้องๆมาดูแถวเนี้ยว่าเลขมันชนกับตรงไหนมั่งอะไรตรงไหนมั่งเนาะเนี่ยเห็นไหมป้าวันก็ตั้งไว้ให้หมดแล้วอ่ะ888เนี่ยนี่ก็888นะนี่ก็444เห็นไหมนี่ก็7766แต่เลขมันดังคือมันไม่มาอันนี้ก็888เห็นไหม นี่81ตรงไหมมันออกอะไร4 481เหรอ481หรือ184นะจำไม่ได้ละ นี่เห็นไหม นะ งวดนี้นะเลขปัก10ล่างปัก10ล่างปัก10บนเรานะมันออกอะไรอ่ะ418เหรอหรือว่าอะไรไม่รู้ประวันจำไม่ได้เห็นไหม9เราก็มานะ1เราก็มาเนาะ บนนี่เราได้ทั้งร้อยนะได้ทั้งร้อยได้ร้อยแล้วก็ได้หน่วยไหม มันออกอะไรอ่ะ418หรือ814มันจะออกอะไรก็ช่างมันเนาะแต่ว่าเราถูกก็พอแล้วเนาะยังไงป้าวันก็เชื่อว่าน้องๆก็คงถูกกันนะเนาะ อันนี้ชุดสุดท้ายเนี่ยป้าวันก็เขียนบอกแล้วเนาะว่า11411แล้วก็14นี่ป้าวันชอบส่วนตัวน้องๆลองจับใส่เองดูนะคะ เผื่อป้าไม่มีดวงส่วนตัวป้า ส่วนตัวป้าชอบ41111ค่ะซองที่2และเลขเทียบชนอยู่ที่1และ3ค่ะเห็นไหมป้าวันก็จัดไปที่1เห็นไหมมันมาชนเห็นไหมเนี่ย ของป้านะเขาส่งมาให้นะ เนี่ยเขาส่งมาให้ นะเขาส่งมาให้3 3กับ1 3กับ1 3กับ1ป้าวันเพราะว่ามันชนกับสูตรป้าวันแล้วก็มาชนกับซองที่1เนาะซองที่1บนนะ แล้วก็ซองที่2นี่ก็มาชนเนาะป้าวันก็เลยเน้น11เห็นไหมป้าวันเลยชอบป้าวันชอบมากนี่11นี่ ชอบจริงๆชอบมาก ดูจ้ะ โอ้เสียดายมากเลย นะ เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมอันนี้เป็นชุดติดล่างป้าวันนะชุดติดล่างป้าวันนะงวดนี้นะเข้ามาทั้ง0และ1เนาะเข้ามาทั้งล่างและบนเนาะ เลขชุดนี้นะเข้าทุกงวดนะ บางทีเขาก็จะมาบนแล้วก็ล่างตัวแล้วก็บางทีเขาก็มาล่างตัวหนึ่งนะชุดนี้นะป้าวันจะเขียนลงให้ทุกงวดค่ะคือเข้าทุกงวดค่ะเลขชุดนี้นะเข้าทุกงวด นะให้น้องๆจำไว้เนาะ แล้วก็ไอ้นี่เนี่ยให้น้องๆเนี่ยซื้อติดไว้ทุกครั้งเลยค่ะเนี่ย2ตัวนี่นะเพราะว่าของป้าเนี่ยส่วนมากอะนะแกจะมา2ตัว2ตัวบ่อยมากนะป้าวันซื้อเยอะนี่ เพราะว่ามันมาตรงกับสูตรของป้าวันให้ไหม9ก็ชน0ก็ชนนะแต่ไอเนี่ย1เนี่ยก็ชนกับสูตรป้าวันเยอะ5นี่ก็ชนแต่ป้าวันดูแล้วน่ะดู5เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเนี่ยคือ 50-50 นะอันนี้ป้าวันไม่ซื้อค่ะป้าวันวิ่งแต่1แล้วก็วิ่ง9ค่ะวิ่ง1แล้วก็วิ่ง9งวดนี้นะป้าวันวิ่งบนคือบนล่างคือล่างนะงวดนี้นะป้าวันวิ่งโอ้โหเยอะมาก พอป้าวันก็บอกกับน้องๆนะป้าวัน คุยไลน์กับน้องๆอ่ะเนาะคุยไลน์กับน้องวันนามั่งอะไรมั่งบอกว่าเอาคืน4เท่าเอาคืนจริงไหมคะก็ป้าวันก็ขอบคุณน้องวันนามากๆนะคะที่ส่งมะม่วงมาให้ป้าวันเนาะหวานมากอร่อยมากค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะน้องวันนาขา <laughs> ป้าวันก็ไม่รู้จะส่งอะไรให้น้องวันนาเนาะ ไม่ค่อยได้ออกบ้านเลยอ่ะป้าวันเดี๋ยวนี้เพราะว่าเลี้ยงเหลนอยู่แต่บ้านน่ะนะ คลิปช่องใหม่น้องก็ไม่ได้ไปลงเลยงวดนี้เพราะว่าป้าวันไม่ว่างงั้น เดี๋ยวงวดหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยไปลงให้นะคะน้องๆที่อยู่ช่องป้าวันพารวย3ช่องป้าวันพารวย4เดี๋ยวงวดหน้าป้าวันจะหาเวลาไปลงให้เพราะว่างวดนี้ไม่ว่างนะ นะน้องๆนะป้าวันก็เชื่อว่าน้องๆในกลุ่มรัฐบาลของป้าวันเนี่ยอย่างน้อยๆก็คงต้องมีวิ่งมั่งแหละนะ นะเราก็ได้ ค่ากินปีใหม่กันแล้วนะได้ค่ากินปีใหม่ละป้าวันเองก็ได้ค่ากินปีใหม่แบบเหลือเฟือค่ะ เหลือกินอีก2ปีใหม่ก็ยังมีอยู่ค่ะนะคะ นะ นะยังไงก็เราเอาใหม่ค่ะงวดหน้าเนาะเอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยเดี๋ยวป้าวันจะบอกน้องๆให้ ถ้าสมมุติบนใช่ไหม ถ้าสมมุติเลขบนเนี่ยน้องๆก็รอซองที่2ก่อนก็ได้ดูว่ามันมาตรงไหมถ้ามันตรงกับเลขบนใช่ไหมน้องๆก็เอามาจับกับเลขติดนี้ก็ได้เลขติดบนนี้ก็ได้เพราะว่า เราไปแต่บนอย่างเดียวใช่ไหมมันก็แค่4ชุดเห็นไหมเอาเลขที่ป้าวันคัดชนให้แล้วเนี่ยมาจับนะถ้าสมมติว่าเลขเนี่ยมันมาชนล่างใช่ไหมน้องๆก็เอามาจับกับชุดล่างตรงนี้ เนี่ย ให้น้องๆเอามาจับกับชุดล่าง เพราะว่าเลขติดชุดล่างเนี่ย บางทีชุดนี้ก็เข้านะ เนี่ย มาจับกับดูชุดนี้นะว่ามันชนไหมนะ เอามาจับกับชุดล่างได้นะคะเนี่ย ชุดล่าง แต่งวดนี้เนาะล่างประวันชุดล่างอันนี้มันหลุดนะชุดล่างอันนี้หลุด ปัก10นี่หลุดค่ะ หลุดค่ะชุดนี้นะเพราะว่ามันมาคู่กันนะเนาะเขามาคู่กันนั้น นะเขามาคู่กัน ประวันคิดแล้วว่างวดนี้นะแบบไหนนี่ต้องมา09แน่ๆก็ยังไงเหมือนน้องๆคนไหนที่ว่า ไม่ได้ซื้ออันนี้ไว้ก็ไม่เป็นไรค่อยเอาใหม่เนาะเพราะว่าเลขซองป้าวันเนี่ยป้าวันก็มีน้องๆเนาะที่เข้าใหม่ถามป้าวันมาเยอะ ป้าแล้วมันไม่ถูก2ตัวเนี่ยหนูต้องป้าต้องคืนเงินหนูไหมน้องขาน้องฟังป้าวันนะคะ เลขซองเนี่ยคือป้าวันซื้อมาซื้อขาดค่ะนะคะอันนี้ป้าวันเนี่ยไม่ได้เอามาขายหรือว่าอะไรเนาะป้าวันแค่เอามาแบ่งปัน แล้วเราก็แชร์กันออกน้องๆคนไหนอยากได้เลขซองเนี่ยก็คือมาแชร์กับป้าวันนะคะมาแชร์กับป้าวันเงินที่ป้าวันได้มาจากน้องๆที่น้องๆเข้ากลุ่มมาเนี่ยป้าวันก็เอาไปแชร์กับเพื่อนอีกทีว่าเท่าไหร่แล้วก็ไปจ่ายค่าซองเขานะคะป้าวันไม่ได้เก็บไว้เองค่ะซึ่งป้าวันเนี่ยเป็นคนที่ว่า ซื้อเลขอะค่ะเป็นคนเล่นเลขป้าวันชอบนะคะป้าวันซื้อเยอะงวดหนึ่งบางทีล้าน เป็นล้านอะป้าวันซื้ออะนะยังไม่มีก็ 7-8 แสนอะป้าวันซื้อนั่นนะ เหมือนอย่างกับป้าวันต้องขออธิบายก่อนเนาะเหมือนอย่างกับ2ตัว3ตัวอย่างเงี้ยเนี่ย2ตัว3ตัวอันนี้คือเป็นสูตรที่ป้าวันแถมให้ค่ะป้าวันเอาเลขซองเนี่ยที่เขาส่งมาให้อย่างเงี้ยป้าวันเอามาจับเทียบกับชุดของป้าวันสูตรป้าวันแล้วเห็นไหมมันเด่นชนกันอย่างนี้ป้าวันก็จะคัดมาให้น้องๆวิ่งเพราะว่า ซองไทยเลเนี่ยซองที่1บนเขาจะส่งมา2ตัวซองที่2ซองที่1ล่างเนี่ยเขาก็จะส่งมา2ตัวเนาะก็จะส่งมา2ตัวแล้วป้าวันก็จะมาคัดค่ะคัด เทียบ สูตรป้าวันแล้วก็สูตรของเพื่อนเทียบคัดค่ะคัดจนเหลือตัวเดียวเรามั่นใจแล้วก็ป้าวันก็จะใส่เป็นเลขวิ่งไว้ให้น้องๆค่ะ เหมือนอย่างเราก็จะดูค่ะดูว่าซองที่สองมาเนี่ยกับไอ้3ตัวตรงเนี้ยมันจะมาชนกันไหมถ้าชนตัวไหนก็คือเอาตัวนั้นค่ะนะคะชนตัวไหนก็คือเราจะเอาตัวนั้นนะคะน้องเข้าใจเนาะ ซึ่งป้าวันเนี่ยพวกเนี้ยคือเป็นสูตรที่ป้าวันแถมให้หมดนะคะอันนี้นะคะเนี่ยที่น้องๆเสียเงินเข้ามาก็เพื่อ อันเนี้ยมันเลขซองอะค่ะซื้อเลขซองนะคะเลขซองนี่คือเลขวิ่งนะคะเลขซองนี่คือเลขวิ่งค่ะ ซองหนึ่งเนี่ยพวกป้าวันซื้อกันมาแพงค่ะนะคะเพราะว่ายิ่งเจ้าของเนี่ยของปะเนี่ย ของแกเข้าดีมากนี่ชุดล่างของแกนี่นะปะนี่นะ แพงนี่แกจะขึ้นอีกแล้วนะ ถึงแกขึ้นป้าก็ยังให้น้องๆช่วยแชร์กันออกคนละ300แค่นั้นเองป้าวันไม่ได้ขึ้นอะไรเพราะว่า ถึงน้องๆไม่มาช่วยป้าวันแชร์ไม่มาช่วยป้าวันแชร์ออกเพราะป้าวันก็ต้องซื้ออยู่แล้วอ่ะนะเมื่อก่อนป้าวันก็ไม่ได้คิดจะเปิดกลุ่มเปิดอะไรคือน้องๆป้าวันถูกแล้วเห็นไหมเลขซองป้าวันก็โพสต์น้องๆเขาก็เลยทักเข้ามาป้าทำไมไม่เอามาเปิดกลุ่มแชร์เดี๋ยวพวกหนูช่วยกันแชร์ออก อันนี้ป้าวันไม่ได้เก็บไว้เป็นของตัวเองนะคือแชร์ เหมือนอย่างกับพวกป้าวันเนี่ย14คนน่ะน้องๆเข้ามากี่คนน่ะ แล้วก็หารไปเราเลย เอาเงินนั่นน่ะเงินที่ป้าวันได้จากน้องๆมาเอามารวมกันแล้วก็เอาไปจ่ายนู่นขาดเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยพวกป้าวันก็จะเอาไปจ่ายนะพวกป้าวันก็จะควักกระเป๋าเองออกนั้น นะถึงป้าวันไม่ได้ทำกลุ่มหรือว่าไม่ได้ลงในกลุ่มป้าวันก็ซื้อกันอยู่แล้วค่ะส่วนมากก็มีน้องๆเยอะเนาะทักมาถามป้าวันสูตรที่ป้าวันทำน่ะป้าวันซื้อไหมป้าวันไม่ได้ซื้อค่ะส่วนมากป้าวันจะซื้อเลขซองค่ะเพราะว่าเลขซองเนี่ยมันจะแม่นกว่าเนาะ ถ้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยป้าวันสูตรป้าวันทำนะแต่ป้าวันน่ะเวลาป้าวันวิ่งอะไรเนี่ยป้าวันก็จะเทียบคัด เวลาซื้อป้าวันจะซื้อเลขซองค่ะนะคะป้าวันจะซื้อเลขซองเวลาวิ่งก็วิ่งเลขซองค่ะนะคะ ก็ ถ้าวิ่งอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วเนาะ เหมือนวิ่ง 2,000 อย่างเงี้ยเห็นไหม อันเนี้ยบน2บน500ล่าง500เห็นไหมอันนี้บน500ล่าง500เนี่ยถ้าเราได้มา2เด้งเนี่ยเราก็กำไรแล้วอ่ะได้ทั้งบนและล่างอ่ะเนาะกำไรแล้วอ่ะใช่ไหม เพราะว่าวิ่งเนี่ยมันต้องกันบนกันล่างไงมันเหมือนอย่างกับเราวิ่ง บนเนี่ยเรา ไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวคลิปอันนี้เรา <laughs> นะจักกิ้งจักกิ้งอ่ะ นะ จักกิ้งจักกิ้งนะ ก็ยังไงป้าวันก็ดีใจกับน้องๆที่ถูกนะคะถ้าน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังเอาไม่ถูกเนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะค่อยเอางวดใหม่นะคะ ก็ป้าวันเองเนี่ยเหมือนชุด2ตัวอะไรพวกนี้คือป้าวันนั้นแถมให้ค่ะไอ้ที่น้องๆมาแชร์ป้าวันออกคนละ300นะคือแชร์กันออกมาซื้อเลขซองนะคะเหมือนเลขซองเนี่ยซองไม่มาเขาก็ไม่คืนให้ป้ารู้ไหมเพราะว่าเราซื้อขาดไงแต่ว่าเลขซองของเขาเนี่ยนะเลขซองของเขาเนี่ยน้อยมากที่จะหลุดนะคะเข้าทุกงวดถ้าจะหลุดก็คือป้าวันนั้นเน้นตัวผิดให้นะคะของเขาเนี่ยเข้าแทบทุกงวดทุกงวดเลยล่ะนะ น้อยมากที่ว่าจะหลุดนั้นยิ่งของปะนี่นะเข้าดีมากนี่ปะนี่ปะเลขล่างนี่นะเข้าดีบางทีมา2ตัว2งวด3งวด2ตัวมา2งวด3งวด2ตัวมาอะไรประมาณนี้นะ ก็ยังไงก็ ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนเนาะ ก็ป้าวันก็ดีใจกับน้องๆที่ถูกนะน้องๆคนไหนที่ไม่ถูกก็เอาใหม่ค่ะนะคะ ถ้าน้องๆยังเชื่อมั่นในตัวป้าวันนะคะยังไงป้าวันก็ คงต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ